สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันในช่วงบ่ายวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ยังคงเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ลักษณะสภาพอากาศทั่วไปนะครับตอนนี้ลมหนาวหรือว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มที่จะถอยกลับนะครับเริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงนะครับส่งผลทำให้ หลายพื้นที่มีฝนตกนะครับอากาศก็จะร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันและก็ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คอากาศในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในหลายจังหวัดนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้สามสิบเก้าจังหวัดนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับก่อนอื่นดูในส่วนของภาพรวมก่อนนิดนึงนะครับดูลักษณะลมจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมเย็นนะครับที่พัดเอาความหนาวมาเนี่ยเริ่มที่จะถอยนะครับเริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงนะครับในขณะเดียวกันในโซนภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับมีลมตะวันออกปกคลุมนะครับที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมรวมทั้งในโซนภาคกลางและกรุงเทพมหานครนะครับส่งผลทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับและก็ในโซนภาคเหนือนะครับก็จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมนะครับ ทำให้ในวันนี้ประเทศไทยมีลมหลายด้านที่พัดปกคลุมอยู่นี้นะครับทำให้มีความแปรปรวนของอากาศนะครับช่วงกลางวันนะครับอากาศจะร้อนอบอ้าวมากนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายถึงค่ำโดยเฉพาะช่วงค่ำเนี่ยก็จะมีฝนถล่มหนักนะครับฝนตกหนัก ซึ่งก็ดูในส่วนของถ้าดูจากแผนที่อากาศพื้นผิวนะครับในช่วงวันนี้จะเห็นนะครับว่านี่นะครับในส่วนของความกดอากาศสูงหรือว่าหย่อมตัว H เนี่ยถอยร่นกลับลงไปนะครับในขณะเดียวกันก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมตัว L เนี่ยเข้ามาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้กลางวันเนี่ยอากาศร้อนจัดนะครับร้อนเรียกว่าร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็พอช่วงค่ำๆนะครับบ่ายถึงค่ำเนี่ยก็จะเริ่มมีฝนแล้วก็พอช่วงค่ำก็จะมีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโซนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้รวมทั้งในโซนภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ ออกประกาศนะครับวันนี้ทั้งหมดนะครับ สามสิบเก้า จังหวัดนะครับขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับท่านผู้ชมรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเน้นเน้นว่าเป็นบ่ายถึงค่ำนะครับท่านผู้ชมภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้านะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่สัญจรในบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานในตอนเช้าต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีหมอกนะครับอาจจะทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยลดลงนะครับภาคเหนือนะครับมีหมอกในตอนเช้านะครับฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเน้นที่จังหวัดต่อไปนี้นะครับหนึ่งแม่ฮ่องสอนสองเชียงใหม่สามเชียงรายสี่ลำปางห้าตากหกสุโขทัยเจ็ดพิจิตรแล้วก็แปดกำแพงเพชรนะครับนี่คือในโซนภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับมีหมอกในตอนเช้านะครับแล้วก็ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ เน้นจังหวัดทางด้านโซนอีสานตอนล่างนะครับประกอบไปด้วยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเฝ้าระวังนะครับชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับวันนี้ฝนเยอะเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งต้องเฝ้าระวังนะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้หนึ่งกาญจนบุรีสองราชบุรีสามพระนครศรีอยุธยาสี่นครปฐมห้าสมุทรสาครแล้วก็หกสมุทรสงครามนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสมุทรปราการนะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนะครับวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงเลิกงานนะครับ ท่านผู้ชมต้องระมัดระวังในการสัญจรนะครับแล้วก็ระวังน้ำท่วมรอขังน้ำขังรอการระบายนะครับฝนตกหนักหลายรอบแล้วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกนะครับ วันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับหนึ่งฉะเชิงเทราสองปราจีนบุรีสามชลบุรีสี่ระยองห้าจันทบุรีและก็หกตราดนะครับก็ทั้งหมดหกจังหวัดจากแปดจังหวัดในโซนภาคตะวันออกนะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักและก็ ฝนฟ้าคะนองนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นกระบี่ตรังและสตูลนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับกระบี่ตรังสตูลนะครับ เช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้หนึ่งสุราษฎร์ธานีสองนครศรีธรรมราชสามพัทลุงสี่สงขลาห้าปัตตานีและก็หกนราธิวาสนะครับหกนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับ ในโซนภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมวันนี้สามสิบเก้าจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับเฝ้าระวังแล้วก็เมื่อไปดูโมเดลวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาทำโมเดลแจ้งในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองค่อนข้างจะเยอะนะครับมีภาคกลางภาคตะวันออกและก็ในส่วนของภาคใต้นะครับเดี๋ยวไปดูนะว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลืองนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับกาญจนบุรีสองราชบุรีนะครับสามนครปฐมนะครับสี่สมุทรปราการห้ากรุงเทพมหานครหกนครปฐมเจ็ดปทุมธานีนะครับแปดปราจีนบุรีเก้าฉะเชิงเทราสิบชลบุรีสิบเอ็ดระยองสิบสองจันทบุรีสิบสามตราดนะครับสิบสามตราดนี่คือภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับแล้วก็มาดูภาคใต้นะครับสิบสี่สุราษฎร์ธานีนะครับสิบห้ากระบี่สิบหกนครศรีธรรมราชสิบเจ็ดตรังสิบแปดพัทลุงสิบเก้าสตูลยี่สิบสงขลายี่สิบเอ็ดปัตตานีและยี่สิบสองนราธิวาสนะครับ นี่คือในโซนของทางด้าน ภาค กลางแล้วก็ตะวันออกรวมทั้งภาคใต้นะครับนอกจากฝนฟ้าคะนองแล้วหลายพื้นที่ก็มีโอกาสที่เสี่ยงที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยเหล่านี้นะครับสีเหลืองนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำโมเดลวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะท่านผู้ชมในช่วงวันนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้เดี๋ยวไปดูบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับโมเดลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนนะครับเดี๋ยวไปดูประมาณบ่ายสองนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือก็จะเป็นเชียงรายนะครับเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนนะครับ น่านนะครับอุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักเพชรบูรณ์นะครับ รวมทั้งในโซนทางด้านตะวันตกก็จะเป็นจังหวัดตากนะครับแล้วก็ไล่ลงมาถึงภาคกลางก็จะเป็นทองผาภูมินะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรีสังขบุรีแล้วก็สวนผึ้งราชบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางนี่จะเป็นพระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรีลพบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครปทุมธานีนะครับภาคตะวันออกก็จะเป็นฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรี พัทยาเนี่ยนะครับระยองจันทบุรีและก็ตราดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงบ่ายนี้นะครับนี่ประมาณโมเดลประมาณบ่ายสองนะครับแล้วก็ทางด้านภาคอีสานก็จะเน้นเป็นอีสานตอนล่างนะครับแถวเดชอุดมอุบลราชธานีกันทรลักษ์ขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับก็เฝ้าระวังนะฝนตกหนักนะครับตรงนี้ประมาณบ่ายสองนะครับ ในโซนภาคใต้ก็แถวประจวบคีรีขันธ์นะครับทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยแล้วก็ชุมพรระนองนะครับ พังงากระบี่ภูเก็ตนะครับตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชกระบี่นะครับตรังนะครับพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายตรงนี้เป็นโมเดลช่วงประมาณบ่ายสองนะท่านผู้ชมบ่ายสองเดี๋ยวเราไปไล่ดูเรื่อยๆนะครับมาดูโมเดลช่วงประมาณสี่โมงเย็นครับช่วงสี่โมงเย็นฝนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับยังเป็นจุดเดิมนะครับแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงราย พะเยานะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดตากนะครับ อุทัยธานีบางส่วนแล้วก็ มาคาบเกี่ยวถึงภาคกลางทองผาภูมิกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับแล้วก็ในโซนภาคตะวันออกนี่ครอบคลุมในส่วนของตราดจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็มีนครนายกนะครับแล้วก็ปทุมธานีกรุงเทพมหานคร นนทบุรีสมุทรปราการนะครับสมุทรสาครนะครับ พระนครศรีอยุธยาสระบุรีนะครับปากช่องนะครับภาคอีสานตอนล่างคอนบุรีขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับกันทรลักษณ์เดชอุดมอุบลราชธานีนะครับ สุรินทร์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงค่ำนี้นะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรังสตูลนะครับพัทลุง สงขลานะครับ แล้วก็ยะลานราธิวาสนะครับปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วง ค่ำนี้นะครับนี่คือโมเดลในช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวไปดูโมเดลในช่วงหกโมงเย็นนะครับท่านผู้ชมไล่ไปดูในช่วงหกโมงเย็นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับนอกจากอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้เดี๋ยวช่วงค่ำก็จะมาอัปเดตตอนหกโมงเย็นนะครับมาเช็คสถานการณ์ฝนสดในช่วงนั้นนะครับนี่นะครับในช่วงหกโมงเย็นก็ยังเป็นจุดเดิมนะครับแถวแม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่นะครับแถวจังหวัดตาก แถว เชียงรายนะครับแถว พะเยาพิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์นะครับส่วนภาคอีสานก็เป็นอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษอำนาจเจริญนะครับโคราชนะครับบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกก็จะเป็นสระแก้ว ระยองฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับภาคกลางพระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรี แล้วก็ในโซนของทางด้าน ภาคใต้ก็ไล่ลงมาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ระนอง สุราษฎร์ธานีชุมพรพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนครศรีธรรมราช ยะลานราธิวาสนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ